สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรวรรณ บทศิลา วันนี้จะพาเพื่อนๆ มาทำความรู้จักกับ Le Festival de Cannes หรือก็คือเทศกาลภาพยนตร์คานส์นั่นเอง
เป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่มีมาตั้งแต่ปี ค.ศ. 1946 ถือเป็นเทศกาลภาพยนตร์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเทศกาลหนึ่ง และมีอิทธิพลรวมทั้งชื่อเสียงมากที่สุด เทียบเคียงกับเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเวนิส และเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเบอร์ลิน งานจัดขึ้นทุกปีราวเดือนพฤษภาคมในเมืองคานส์ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส นี่คือสัญลักษณ์ประจำเทศกาล นั่นก็คือต้นปาล์มทองคำนะคะ ซึ่งเราจะยกตัวอย่างหนังที่ได้รางวัลปาล์มทองคำ นั่นก็คือเรื่อง Memorial ซึ่งเป็นหนังที่มีธีมว่าด้วยเสียงเป็นหลัก ทั้งในฐานะตัวละครหนึ่งของเรื่อง และในฐานะแรงผลักดันที่ทำให้เจสสิก้าออกค้นหาคำตอบ เพื่อทำความเข้าใจเสียงปริศนาในหัวของตัวเอง ผลงานของผู้กำกับชาวไทย จ้อย อภิชาติ วงศ์วีระเศรษฐกุล ที่ได้ดาราระดับโลกอย่างทิลดา สวินตัน มารับบทนำ เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องที่น่าจับตามองมากๆเลยค่ะ ได้รางวัลปาล์มทองคำเกียรติยศ สำหรับปีนี้คนที่จะได้รับคือ โจดี้ ฟอสเตอร์ นักแสดงหญิงผู้ฝากการแสดงอันยอดเยี่ยมไว้ในภาพยนตร์ดังๆหลายเรื่องเช่น Taxi Driver The Accused เป็นต้น
Rules.
สวมบทบาทโดย ทีมนักแสดงฝีมือมหากาฬที่ผ่านผลงานครองใจแฟนหนังทั่วโลกโจดี้ฟอสเตอร์ codename The Nurse ผู้คุมกฎแห่งโรงแรมโคตรมหาโจรใหญ่จากไหน ชั่วแค่ไหน ถ้าเจ็บมาขนาดนี้ก็ต้องยอมศิโรราบให้เธอ
ส่วนตำแหน่งดาวเด่นของงานปีนี้ เราขอยกให้กับนักแสดงสาวสวยชาวฝรั่งเศสอย่าง เลีย เซดู เพราะในบรรดาภาพยนตร์กว่า 60 เรื่องที่ถูกคัดเลือกมาในปีนี้ เธอได้แสดงไปถึง 4 เรื่อง แบ่งเป็นสายประกวด 3 เรื่อง ทั้ง The French Dispatch และ The Story of My Wife เป็นต้นค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ